ข้อความจากเขานะคะ วันนี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรมาที่คุณ เขาคนนั้นนะคะ คือคนที่คุณกำลังนึกถึงคิดถึงเมื่อผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตั้งจิตนิ่งๆนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยตอบทีว่าณเวลานี้นะคะ เขาคนนั้นอยากจะสื่อสารอะไรมาที่คุณ ไพ่ Queen of Swords นะคะ ไพ่ The Tower แล้วก็ใบต่อมานะ 1ถ้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ การที่เขาได้ตัดสินใจจบกับคุณไป หรือบางกรณีก็คือมีการทำให้คุณเสียใจ มันเหมือนกับว่าตอนนี้เขาอยากที่จะกลับมาเพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์นั้น อยากที่จะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ณชาเห็นนะคะ ไพ่1ถ้วยเป็นการเริ่มต้นความรักนะคะ ความรักที่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะแตกสลาย มันอาจจะพังไป ตอนนี้เขามีความมุ่งมั่นนะ มีความเด็ดขาด มีความเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นมากๆเลยนะ อยากจะมาซ่อมแซมสิ่งเนี้ยนะ คือไพ่อันเนี้ยเป็นพลังงานของเป็นคนที่มีความทุ่มเทจริงจัง ถ้าคิดจะทำอะไร จะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ และ energy ของเขาตอนนี้นะชาเห็นเขาโฟกัสมาสิ่งที่มันพังนะคะ สิ่งที่มันพัง ซึ่งสิ่งที่พังทลายนั่นก็คือความรักนะ เขาอยากที่จะกลับมาซ่อมแซม อยากที่จะกลับมาแก้ไข และอยากที่จะกลับมาลองเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับเราอีกนะคะ นี่คือข้อความที่เขาสื่อมานะคะอ่ะโอเค เขาอยากจะบอกอะไรอีก ขอ3ใบนะ 4ถ้วยค่ะ ราชาถ้วย แล้วก็ใบต่อมา10ไม้เท้า จริงๆนะชามองว่าในช่วงที่คุณกับเขาห่างกันไปนะคะ เขาน่าจะมีการไปลองศึกษาดูใจกับคนอื่นๆนะคะ ไปลองเรียนรู้แล้ว และตอนแรกเขาก็คิดว่าทางที่เขาไปอ่ะมันน่าจะไปได้ดี แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่ คนเหล่านั้นไม่ได้ตอบโจทย์เขา ไม่ได้ดีกว่าคุณ คือคุณสมบัติที่เขาคิดไว้ว่าต้องดีกว่าคุณแน่ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ไง ก็เลยทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งกับการตัดสินใจครั้งนั้น แล้วก็เริ่มย้อนกลับมาคิดถึงคุณ และก็เลยคิดว่าเนี่ย1ถ้วยคือการเริ่มต้นความรักใช่ไหม1ถ้วยกับ10ไม้เท้า อยากจะกลับมาพยายามเนี่ยรวบรวมความสัมพันธ์ รวบรวมความกล้า หรืออยากที่จะกลับมาปรองดองกับคุณเนี่ยเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูซิ เขาจะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ ณชาว่าเขาหาจังหวะและโอกาสที่จะติดต่อเนี่ย1ไม้เท้า การเริ่มต้นการ take action การติดต่อสื่อสาร 2เหรียญพลังงานที่วนเวียน มันติดนิดนึง 5ดาบมีความอีโก้อยู่ เนี่ยมีการเข้ามาแอบส่องแอบมองนะ แอบคิดอยู่นะ อยากจะเข้ามาจะทักไม่ทัก คือไพ่ใบนี้ออกแนวแบบทักไม่ทัก ทักไม่ทักอยู่นั่นน่ะนะ อยากทักมากเนี่ย แต่อีกใจหนึ่งติดอีโก้ อ่ะแล้วยังไงจะวางทิฐิอีโก้ลงมาเพื่อทักหาเราได้ไหมขอดูซิ The Star นะคะ8ดาบแล้วก็ The Hermit ให้เวลาหน่อย คิดอยู่ว่าจะเข้ามายังไงจะหาวิธีเข้ามาแบบที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เสียฟอร์มเขาไม่เสียหน้าไพ่ The Star เนี่ยอาจจะต้องปล่อยชิลปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาคิดก่อนนะคือเขาไม่รีบนะเพราะตอนนี้เขาคิดไม่ออกไง8ดาบกับ2เหรียญคิดไม่ออกคิดวนไปวนมาแต่ยังหาทางออกไม่ได้ทักยังไงดีที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเขาไม่ได้เป็นฝ่ายที่แบบเสียหน้าหรือบางกรณีมันอาจจะมีการบล็อกกันไปก็หาวิธีที่จะทักมาอยู่ถ้าเกิดว่าคุณบล็อกเขาคุณก็แกล้งๆไปปลดบล็อกหน่อยเพื่อให้เขาเห็นช่องในการทักแต่ถ้าเป็นเขาบล็อกคุณก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะบล็อกเอง5ดาบขึ้นมา8ดาบขึ้นมาบล็อกเองจะปลดบล็อกมันก็กลัวเสียฟอร์มอยู่ดีจะให้ทักมาเขาก็คิดไงว่าจะหาหัวเรื่องบทสนทนาอะไรเข้ามา นะชาว่ามีโอกาสนะคะเพราะไพ่ใบนี้คือท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่ามันจะนานนะคะแต่ไพ่ใบนี้นานแค่ไหนนะรอไปรอเวลาไปมันมีโอกาสที่แสงสว่างแห่งปัญญาจะเกิดเดี๋ยวเขาจะหาทางออกได้ว่าเขาจะทักมายังไงยังมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาพูดคุยกันนะชอบคำทำนายนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะขอบคุณค่ะ